วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับปากกา Ozempic หรือที่ส่วนใหญ่รู้จักกันในนามของปากกาลดน้ำหนักนั่นเอง ปากกา Ozempic ชื่อสามัญคือ Semaglutide เป็นยากลุ่ม จี แอล พี วัน เป็นฮอร์โมนกลุ่มหนึ่งในทางเดินอาหาร ชักนำให้อินซูลินตอบสนองต่อน้ำตาลกลูโคส ยับยั้งการหลั่งกลูคากอน จึงไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำ เพราะไม่กระตุ้นการหลั่งอินซูลินนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ปากกา Ozempic จึงเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะน้ำหนักเกิน เพราะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยไม่ทำให้น้ำตาลต่ำนั่นเอง นอกจากช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว ตัวยายังส่งผลให้กระเพาะอาหารลดการหลั่งสารคัดหลั่ง และลดการเคลื่อนไหว ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง ยาจะผ่านศูนย์ควบคุมความอิ่มความหิวที่สมอง ทำให้ความอยากอาหารลดลง ทำให้เรารู้สึกเบื่ออาหาร ไม่หิว ส่งผลทำให้น้ำหนักลดลง เฉลี่ยเดือนละประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง หกจุดห้า กิโลกรัม ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแต่ละบุคคลและปัจจัยอื่นๆ ที่แตกต่างกันตามแต่ละบุคคลอีกด้วยค่ะ คำเตือนในการใช้ยา ห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามสตรีมีครรภ์ ผู้วางแผนตั้งครรภ์ และผู้ให้นมบุตรใช้ ห้ามใช้ในผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง และผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวที่ต้องรับประทานยาต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ เรามาดูผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นกันบ้างดีกว่านะคะ นอกจากยาจะทำให้เราไม่หิวแล้ว เราอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย อาการเหล่านี้จะไม่รุนแรง มักมีอาการในช่วง สอง สัปดาห์แรกหลังจากการได้รับยา อาการจะอยู่ไม่นานและจะดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนั่นเอง ส่วนวิธีที่จะลดอาการข้างเคียงนั้นนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง คือเคี้ยวอาหารช้าๆ แบ่งอาหารระหว่างวันเป็นมื้อเล็กๆ หยุดทานเมื่อรู้สึกอิ่มไม่ต้องฝืน หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นแรง และหลีกเลี่ยงอาหารทอดมันเค็มค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการฉีดยา อุปกรณ์มีดังนี้ เจลแอลกอฮอล์สำหรับท่านใดที่ไม่มีนะคะ แนะนำให้ล้างมือให้สะอาด เข็ม ปากกา Ozempic สำลีสามก้อน แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับฆ่าเชื้อ ขั้นตอนแรกนะคะ เทแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงบนสำลีทั้งหมด สอง ก้อน ถัดไปเป็นการเตรียมปากกา ตัวปากกาเมื่อเปิดฝาออกจะเห็นเป็นลักษณะสีน้ำใสประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนำสำลีก้อนที่หนึ่งที่เราชุบแอลกอฮอล์ไว้นะคะ เช็ดบริเวณจุกยาด้านบนให้สะอาดเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อก่อนสวมหัวเข็ม จากนั้นนำเข็มนะคะ เปิดฝาออกลักษณะเหมือนฝาปีโป้ เมื่อเปิดฝาออกก็จะเห็นเข็มอยู่ด้านในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะนำเข็มเสียบเข้าไปในตัวปากกา หมุนให้เข้าล็อกนะคะ เหมือนเวลาเราหมุนขวดน้ำเลยค่ะ เมื่อหมุนจนแน่นแล้วนะคะ ดึงฝาออกค่ะ ฝาของเข็มนะคะ จะมีทั้งหมดสองชั้นนะคะ เราจะดึงชั้นนอกออกก่อน จากนั้นค่อยดึงชั้นในออกค่ะ เราก็จะเห็นเข็มนะคะ ลักษณะแบบนี้ ถัดไปเป็นขั้นตอนการไล่อากาศค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ทำเฉพาะครั้งแรกเมื่อเปิดใช้ปากกาเท่านั้น เราจะหมุนบริเวณก้นปากกาไปที่ขีดสีดำดำนี้นะคะ จากนั้นตั้งปากกาขึ้นกดบริเวณท้ายปากกาจะเห็นหยดยานะคะ ออกมาแปลว่าเข็มที่เราเสียบไปนั้นใช้งานได้ เมื่อทำในขั้นตอนไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการตั้งขนาดยาตามแพทย์สั่งนะคะ ส่วนขนาดที่นำมาสาธิตเป็นตัวอย่างเป็นขนาด ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัมนะคะ หมุนปากกาไปจนเห็นเลข ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัม เพื่อเป็นการตั้งขนาดยาค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูบริเวณที่จะฉีดยากันดีกว่า เราจะฉีดยาที่หน้าท้องนะคะ จะมีบริเวณที่ห้ามฉีดยาอยู่ ก็คือบริเวณเนี่ยค่ะ สีแดงๆรอบๆสะดือประมาณ สอง นิ้วมือบนล่างซ้ายขวา และบริเวณที่เป็นสีขาวๆลูกศรที่มันไม่มีสีแดงเนี่ยค่ะ เราจะไม่ฉีดเพราะเป็นบริเวณที่กล้ามเนื้ออยู่เป็นส่วนมาก เราต้องการฉีดบริเวณชั้นใต้ผิวหนัง เพราะฉะนั้นบริเวณที่ฉีดได้ก็คือบริเวณลูกศรแดงๆกระจายทั่วท้องซ้ายขวาได้เลยค่ะ นำสำลีแอลกอฮอล์ก้อนที่สองที่เตรียมไว้นะคะ เช็ดบริเวณหน้าท้องเป็นรูปก้นหอย รอให้แห้งเพราะว่าแอลกอฮอล์จะฆ่าเชื้อตอนแอลกอฮอล์ระเหยนะคะ จากนั้นใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ ถ่างขยายผิวหนังบริเวณที่ฉีดเป็นรูปตัว C เราจะไม่ทำยกผิวหนังขึ้นมานะคะ เราจะใช้วิธีคือทำเป็นรูปตัว C และกดบริเวณผิวหนังให้มีลักษณะนูนขึ้นมาแทนการหยิบผิวหนังขึ้นมานะคะ จากนั้นเตรียมปากกาที่เราได้ตั้งขนาดยาไว้นะคะ หันในหันด้านที่เป็น ตัวตัวเลขค่ะ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัมนะคะ เข้าหาสายตาตัวเอง เสร็จแล้ว จับปากกาในลักษณะในลูกกดไลค์ค่ะ เผื่อบริเวณหัวนิ้วมือกดบริเวณปุ่มสีขาวนะคะ จากนั้นแทงปากกานะคะลง ในลักษณะตั้งฉาก เก้าสิบ องศากับผิวหนัง เสร็จแล้วกดปากกานะคะ ปากกาจะตัวปากกาจะค่อยๆกลับไปที่เลขศูนย์ จากนั้นเมื่อกลับไปที่เลขศูนย์แล้ว ถือค้างไว้นะคะ นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ แล้วก็ดึงออกตรงๆค่ะ เหตุผลที่ต้องนับเพราะว่า เพื่อให้ตัวยานะคะ ซึมเข้าสู่ผิวหนังให้หมดก่อนที่จะดึงเข็มออกนั่นเอง จากนั้นนำสำลีก้อนสุดท้ายคือก้อนที่สามที่เราไม่ได้ชุบแอลกอฮอล์นะคะ มาปิดบริเวณที่ฉีดไว้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะนำฝาชั้นในมาปิดปากกาไว้ แล้วก็หมุนเข็มออกนะคะ ในลักษณะเหมือนหมุนเปิดฝาขวดน้ำนะคะ เมื่อหมุนเข็มออกแล้วก็นำฝาของปากกานะคะ ปิดและนำปากกาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ บริเวณที่แช่นะคะ ต้องไม่ใช่ฝาตู้เย็นช่องฟิตหรือช่องแช่ผัก ต้องแช่บริเวณช่องกลางๆตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามีอุณหภูมิที่เสถียรที่สุดนั่นเองค่ะ การทิ้งเข็มนะคะ เราก็จะทิ้งลงในกระป๋องทิ้งเข็มหรือว่ากระป๋องพลาสติกที่มีฝาปิด เสร็จแล้วนำเข็มนะคะ ไปทิ้งในโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือสถานีอนามัยใกล้บ้านนะคะ ให้ทางนั้นเขากำจัดให้เพราะว่าเป็นขยะมีคมติดเชื้อนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานทางการแพทย์ศิริราชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ